และนี่คือ HTC NE40 หูฟังรุ่นใหม่ครับจากค่าย HTC นะครับเป็นหูฟังแบบ In-ear ที่รุ่นเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขายดี และรุ่นนี้ก็น่าจะขายดีเช่นกัน เพื่อนๆเห็นดีไซน์ไหมทรงของมันเนี่ยคล้ายๆกับนาฬิกายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ฟังก์ชันของมันครับในเรื่องของการแปลภาษานะสามารถแปลได้มากกว่า ราคาดีกว่า สามารถใช้นิ้วทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบหมุน เอ้ย อันนี้มีแถมจุกยางนะเพื่อนทำให้การเก็บเสียงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น นี่ไม่หลุดนะ ลองบินแข่งกันครับว่าใครเนี่ยได้คะแนนเยอะกว่านะเออเห็นไหมไงเป็นไงขนาดมองยังได้เป็นไง ยังไม่ตายยังเอาเรียบร้อยครับตายแล้ว ใครเล่นเก่งกว่าบอกหน่อย และหน้าจอของมันนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะ ใครมีรูปอะไรนะครับ สามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปนาฬิกานะครับ หรือว่ารูปหน้าปกที่ซันตั้งเองแบบนี้เนี่ย Sunday เอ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 
แค่มีเธอ คอยอยู่ใกล้ โลกใบนี้มันก็เหมือนหยุดหมุนไป
อ่ะเวลาใช้นะครับเพื่อนๆก็ต่อมาที่แอป Aura Intelli นะครับ แล้วเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ได้เลยนะครับ ให้ทำการยกหูฟังขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะมันก็จะเจอแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็เล่นที่แอปมันได้เลยนะครับ มีคำบรรยายวิดีโอมาแล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ยเวลาที่เราจะดูหนังในมือถือนะครับหรือว่าดูซีรีส์เนี่ยอันเนี้ยแปลดีสุดนะครับ มันจะสามารถแปลตอนที่เราดูหนังได้เลยนะ อย่างซันจะตั้งเป็นทั้งหน้าจอแล้วกดเริ่ม อันนี้ก็คือหน้าต่างที่มันไว้สำหรับแปลพวกซับนะ เนี่ยพูดภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ translation นะครับ แล้วกด open โหมดการพูดแบบอิสระนะครับทำให้เราเนี่ยกดทีเดียวแล้วเราไม่ต้องกดอีกเลยนะครับ คุณชื่ออะไร บอกเลยว่าโคตรไว จากการรีวิวส่วนตัวนะครับซันมองว่ามันครบนะครับ แล้วฟังก์ชันเนี่ยมันก็เยอะ หูฟังนะครับ มันก็เป็นแบบ in-ear นะ เวลาที่ซันอยากทำงานพวกการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็สามารถกันเสียงภายนอกได้ดีนะครับ อันนี้ชอบมาก สามารถฟังเพลงได้แปลภาษาได้ดูซีรีส์ได้นะครับ หรือว่าอยากจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยได้หมดนะครับ และสุดท้ายนะครับ เห็นเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ว่าทำไมหูฟังเนี่ยมันรู้สึกว่าฟังแล้ว delay ใช่ไหมครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะลืมเปิดโหมดนี้ครับ นั่นคือโหมด gaming นะครับที่ทำให้หูฟังเนี่ยมัน delay น้อยมากๆนะครับ เป็นการเปิดความสามารถของมันเนี่ยขั้นสุดนะฮะ ก็คือการที่กด 2 ทีนะครับแล้วค้างไว้ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นหูฟังเนี่ยที่มีความ delay น้อยแล้ว ถ้าเกิดจะปิดอีกก็แค่กด 2 ทีแล้วค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นการปิดโหมด gaming นะครับ กลายเป็นโหมดหูฟังธรรมดา ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า HTC NE40 เนี่ยฟังก์ชันมันสุดแล้วครับ ถ้าไม่จัดเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ ถ้าชอบเนี่ยก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับ